สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 มิถุนายน ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็มีฮานอยแล้วก็ลาวนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็ต่อด้วยที่ลาวพัฒนานะครับเนาะ ส่วนของรัฐบาลไทยเมื่อเช้าก็ลงไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับเซียนเลขบนนะครับ ใครยังมีแนวทางก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะ ถ้าชอบก็ไปลงทุนได้เลย หรือว่าไปเปรียบเทียบกับสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับเนาะ ลองดู ถ้าชอบค่อยจัดนะครับ ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็เที่ยงๆ บ่ายๆ ก็มาที่ฮานอยนะครับ คอฮานอยนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ มาทำธุระที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ทำธุระเสร็จก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิม ปลาเยอะนะครับเนาะ ส่วนใหญ่ที่สาธารณะส่วนใหญ่จะมีปลานะครับเนาะ ให้อาหารปลากันสนุกสนานกันไปนะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางฮานอยก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะว่าให้ไป 3 รอบนะครับ รอบ 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง เป็นฮานอยรวมนะครับ ก็มีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะ รอบ 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ มัดรวมเลย ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชค ไม่มีดวงเหมือนเดิม หรือใครจะไปจัดรอบอื่นก็แล้วแต่นะครับเนาะ เอาที่สะดวก ใครจะไปจัดรอบ 4 โมง รอบไหนก็แล้วแต่ ฮานอยมีเยอะมากนะครับ มีหลายรอบ 5 รอบ 6 รอบ 7-8 รอบนะครับ ลาวก็คล้ายๆ กันนะครับ แต่เราเน้นไปที่ 3 รอบนะครับเนาะ รอบเย็น 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับ เมื่อวานลงให้ในช่องชุมชนนะครับเนาะ ถ้าใครเห็นก็ดีใจไว้นะครับเนาะ ใครไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เมื่อวานรอบ 5 โมง 2 ตัวล่าง 73 3 ตัวบนก็ 524 นะครับ 73 กับ 524 เมื่อวานไม่ได้ลง ไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะ เมื่อวานวันเกิดน้องนนท์ครับเนาะ วันคล้ายวันเกิดน้องนนท์ พาน้องนนท์ไปทำธุระทำบุญนะครับเนาะ ก็ลงในช่องชุมชนแทน 73 กับ 24 นะครับ 73 กับ 24 73 ไม่มีนะครับเนาะ 24 ก็ไม่มีเมื่อวาน ก็มาที่รอบ6โมงนะครับ6โมง 2ตัวล่างก็81 3ตัวบนก็226นะครับ81กับ226 81ก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตัวเน้นเลยเต็มๆเลย226แล้วก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งครับเนาะ62เป็นตัวกลับนะครับ ได้บนล่างเลย ใครจามก็ดีจะด้วยนะครับเนาะ เมื่อวานฟุกมากเลย ตัวเน้นนะครับ ได้บนได้ล่างต่างหาก <coughs> แล้วก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็86 3ตัวบนก็165นะครับ86กับ165 86ก็ได้ ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับตัวเน้นเลย ตรงๆนะครับเนาะเมื่อวานฟุกมาก ส่วน65ไม่มีนะครับเรามีแต่63 63 62นะครับเนาะไม่มี ก็เมื่อวานได้ไป3เด้งนะครับเนาะใคร วันใครเห็นใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรก็ชมความบันเทิงนะครับย้ำว่าลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงนะครับ ก็นี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ส่วน คนที่ไม่สะดวกแคปสะดวกจดก็ ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับเนาะคนสะดวกจด หรือว่าคุณลุงคุณป้า ฟังอยู่อย่างนู้นกับลูกกับหลานแต่แคปไม่เป็นนะครับก็ กดหยุดคลิปนะครับถูขึ้นโพยให้แล้วจดได้เลยนะครับเนาะ ลุ้นค่าเวลารอศึกใหญ่นะครับรอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็วันอาทิตย์นะครับเนาะอีก 5-6 วัน จะได้ลุ้นกันนะครับ ก็วันนี้ก็ศึกเล็กศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนนะครับ วันนี้วันที่10นะครับเดือน7เดือน2นะครับ ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม เดือน7เดือน2จับคู่23 24 25 34 35 72 73 75นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น7เด่น2จับคู่23 24 25 34 35 72 73 75นะครับ8คู่นะครับเนาะ8คู่นี้ให้เน้นไปที่73 72แล้วก็23นะครับ73 72 23เน้นให้3คู่นะครับเนาะ ชุด2ตัว ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวก็มี573 572 523 534มี4ชุดนะครับ ชุด3ตัว เสียดายครับเมื่อวาน หลักร้อยไม่ทำงานนะครับเนาะ 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 573 572 แล้วก็ 523 นะครับ 3 ชุด ก็ครบถ้วนนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอย ทั้งชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับ ใครชอบก็ไปจัดได้เลยนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดแต่ขัดก็ผ่านเหมือนเดิม แนวทางฮานอยวันนี้วันจันทร์ครับเนาะวันจันทร์ วันเร็วมากครับเนาะ แป๊บเดียวเดือน 6แล้วครับจะหมดแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็วันที่ 10 แล้ว ความรู้สึกเหมือนเพิ่งสงกรานต์เพิ่งปีใหม่มาไม่นานนะครับเนาะความรู้สึก เร็วมากปีปีหนึ่ง ใครคิดจะทำอะไรก็รีบทำนะครับเนาะมันเร็วมากเลย เห็นปฏิทินตกใจนะครับเนาะ เห็นปฏิทินเร็วมากแป๊บเดียวครึ่งปีแล้ว จะรีบไปไหนนะครับเนาะ จะรีบไปไหนยังไม่อยากแก่นะครับเนาะ <laughs> ก็ เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับ คนงบน้อย อยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้แต่ละวัน วันละ3คู่นะครับไม่ว่าจะเป็น นอยหรือลาวนะครับ ถึงไทยด้วยนะครับเนาะเน้นให้แค่3คู่ วันนี้มี 73 72 แล้วก็ 23 นะครับ 73 72 23 3 คู่ ใครชอบก็จัดได้เลย เฉพาะตัวเน้นนะครับเนาะคืองบน้อยพอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะไม่งั้นคุยเขาไม่รู้เรื่องครับเนาะไม่ลงทุนไม่ลุ้น ลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะครับเนาะ เผื่อถูกก็ไม่ได้ตังค์อีกนะครับเนาะ มันไม่บีบหัวใจมันต้องมีติดปลายนวมนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้เผื่อฟลุกเข้าเมื่อวานครับเนาะวานฟลุกเข้า2เด้งเลยตัวนี้ 81 86 ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเนาะ บทจะฟลุกก็ฟลุกมานะครับเนาะ ก็ตามนี้ครับเนาะครบถ้วนสำหรับคนงบน้อย แต่ถ้า มันมีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับรอวันต่อไปหรือว่าไม่ชอบตัวนี้ผมเน้นให้ก็ตัวอื่นก็มีเลือกเอานะครับ24 35ออกบ่อย25ก็ออกบ่อยก็จัดไปเลยนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้วันนี้หรือไม่ชอบสักครู่ก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมรอวันต่อไปนะครับไม่ต้องใจร้อน ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ